สวัสดีครับสวัสดียามเช้าทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติครับ ตำบลสวนหลวงครับ เราจะเลี้ยวไปเที่ยว คลองคองครับ บ้านบด สองฝากฝั่งเป็นสวนปาล์มหมดเลยครับ มีนกมีอะไร เยอะแยะมากมายครับ วันนี้ศิลปินเดี่ยวครับ นี่น่าจะเป็นไก่บ้านไก่แจ้ครับ ใกล้บ้านคนครับตรงนี้ มีผู้อยู่อาศัยอยู่ซ้ายมือ เลี้ยงไก่แจ้มากเลย ใช่ครับมีผู้อยู่อาศัยอยู่ซ้ายมือครับ มีบ้านอยู่หนึ่งหลังเดี๋ยวกล้าแอบถ่ายเข้าไปครับ มีต้นสตอด้วยครับ ขออนุญาตลุย ลูกลังก่อนนะครับ คนกิน ถึงถนน เรียกกันว่าบ้านบนตรงนี้ฮะ กำลังข้ามสะพานคลองคอง นี่เป็นคลองครับ สวยงามครับ เราเลี้ยวซ้ายไปลักบี้ครับไปออกบ่อล้อ บ้านดอนยางครับซ้ายมือ มุ่งหน้าทิศตะวันออก ที่กำลังขึ้นครับ ตอนนี้ถนนบ่อล้อชะอวด กำลังทำทางครับ ฝุ่นเยอะมาก ไม่ใช่หมอกนะครับฝุ่นครับ สะพานที่นี้ก็สะพานคลองคองเหมือนกันครับนี่คลองคองครับ เมื่อกี้เราก็ข้าม ที่บ้านบนมา วันนี้เรามาข้ามตรงช่วงบ่อล้อ สะพานที่นี้ นะครับ แล้วก็เหมือนกับไปอีกฟากหนึ่ง เรามุ่งหน้าแยกบ่อล้อต่อครับ แยกบ่อล้อแล้วครับ แยกบ่อล้อ
ขอบคุณผู้ใหญ่ตองด้วยนะครับนี่อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับลุงรัตน์ที่ผู้จงรักภักดีต่อแผ่นดิน นะครับได้อนุโมทนามาที่บ้านครับ ทำบุญกับทำกันบ่อยๆครับแต่ว่าทำกันบ่อยๆแต่มาไม่มาก็ไม่รื้อพี่น้องครับนะ บุญนะครับนะไปทำไปได้กัน นะครับ นะครับ พวกน้อง มากันอยู่พี่น้องครับ พระพุทธองค์บอกว่าอัปปมาโทปันตุโนปาตั้งครับพี่น้องครับความประมาทเป็นต้นทางแห่งความตายนะทิพนะ นั่นน้องทิพความเรื่องบายนี้นะ นะครับนี่ก็ต้องข้อขอบคุณพี่น้องทางวัดเลย นะครับนี่ภาพประกอบข้อกับเปิดเขียนใจกับเทจันทภพประธานวันนี้นะครับวันนี้วันมาฆบูชาเชิญบรรดาดอกผู้ที่สนใจนะครับ
ลาดบอลอ
นี่เป็นการทำบุญตกขาด นะครับทำเลย ตลาดเทียน นะครับ
เลี้ยวซ้ายถ้าตรงไปเชียนครับมอง
ก็เชิญตรงฐานนะครับพ่ออยากเตือนตัวหลานได้ไปแล้วนะ
นี่เราเสียไปคอน เป็นน้องมอสักไข่
เตือนตัวหลานเตือนตัวหลานไปลงครับตัวถ้าไป ไม่ได้ไม่ได้ว่าก็คิดดู นะครับ
นี่โรงเรียนเชียนใหญ่ครับ โรงเรียนเชียนใหญ่ เราเข้ามาโรงเรียนเชียนใหญ่แล้ว อาคารหนึ่งครับยังอยู่เหมือนเดิม นะครับหอประชุมเก่าครับ อาคารสองครับ อาคารสามเป็นอาคารไม้ครับนี่จำได้น่าจะเป็นอาคารสี่ ครับนี่หอประชุมใหม่ครับ โอ้โหขยะเกลื่อนแล้ว สิครับ เสาธงย้ายมาอยู่ตรงนี้ นี่น่าจะอาคารหลังใหม่ตรงนี้จำไม่ได้เมื่อก่อนไม่มี ว่าอาคารอะไร อาคารสี่หรืออาคารห้า อ๋ออาคารสี่ครับ นี่อาคารสี่เจอแล้ว นี่หอวนาเห็นไหมสวนวนารม ตอนนี้กลายเป็นสวนอะไรไม่รู้ ครับ สมัยก่อนตรงนี้เป็น ช่างอุตสาหกรรมครับ ช่างอุตสาหกรรมครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาเป็น ขากรรมครับ จำได้ครับม.1 ถึงม.3 เรียนที่นี่ ดีใจ ศิษย์เก่าเชียนใหญ่ ตรงนี้เป็นอาคารไม้สมัยก่อนอาคารไม้ครับ นักเรียนแบบโล่งโจ้งเลยครับ ฝนตกก็เปียกฝน ก็สาดครับแดดก็ร้อนครับ นี่สร้างเป็นศูนย์การเรียนรู้ไปแล้วครับ ก็ เลี้ยวมาหลังอาคารหนึ่งครับ ตรงนี้สมัยก่อนเป็นที่จอดจักรยานครับ เพียบเต็มหมดเลยฮะผมจำได้ฮะตรงนี้ใต้ถุน จอดจักรยาน ผมปั่นจักรยานมาเรียนทุกวันเลยฮะ ตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 แล้วก็ชอบในการปั่นจักรยาน จากนั่งนี่แหละฮะ เมื่อก่อนขี่ จักรยานจระเข้ครับตะเกียบคู่ มาโรงเรียนทุกวันเลยฮะ นี่เสาธงเก่า หน้าอาคารหนึ่ง แถวทุกวันตรงนี้ ไปแล้วครับ วันนี้วกกลับเข้าบ้านนะครับเหลือ3.5 กิโลครับ ก่อนถึงหนองหม้อครับ ขอบคุณทุกท่าน ทุกคนนะครับที่เข้าชม ช่วยกันแชร์ช่วยกันกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้หน่อยนะครับ น้องใหม่ครับ ทางนี้เลี้ยวเข้าวัดทุ่งเฟือครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย ขอไป เลี้ยวขวาครับ ไปออกบ้านเดิม ของบ้านตัวเองครับ ตัวนี้นี่สวยครับ มันจะมี ต้นโกศล กราบ ต้นนี้สวยมากครับมีแต่ต้นโกศล สวนปาล์มผมครับ ถึงบ้านแล้วขวามือ